สวัสดีครับอีกแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแผ่นดินครับ อายุได้หนึ่งขวบแล้วครับ ผม วันนี้จะมาโชว์อะไรครับ ฮะ มีความสามารถอะไรเธอ นั่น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  <laughs> นอกจากกินแล้วอะไรครับทำอะไรได้บ้าง โชว์โชว์ อันนี้ถ่ายดูให้ดูพัฒนาการน้องนะคะ นั่นนะใครใครอยู่ในกล้อง คิดถึงผมไหมคะ คิดถึงไหมเลยอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย อุ้ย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 โอ้โหโอ้ตอนนี้ก็กำลังฝึกเดินนะคะโอ้นั่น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 โอ้ยกัดกัดกัด ดูดูดูมากัดแม่ดูจิละนั่น เด็กดีเขาทำอย่างนี้เหรอ ฮะ ดีนะดีนะเอามือมา <laughs> ช่วงนี้เป็นวัยกำลังหมั่นเคี้ยวนะคะ กัดได้กัดเลย กัดเก่งมากเลยแผ่นดินเนี่ย เอาไหมมาออกกำลังกายเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว เดี๋ยว ดิน ว้า <laughs> เอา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 เดินเดินเดินเออเป็นหนุ่มแล้วเดินเอง โตเป็นหนุ่มแล้วเดินเองครับ นั่น ได้รถใหม่นะคะซื้อให้เขา เก่งแล้วซื้อมาซื้อมาได้สองวันตอนนี้ปีนได้แล้วเออ เอออ่า อ่ะนั่นเห็นไหมคะ ปีนเองได้ด้วย อ่ะพี่ไผ่มาโทรมาบอกต่อค่ะเมื่อกี้มีสายเข้ามา อ่ะอ่ะอ่ะไม่ต่อเนื่องเลยอ่ะมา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  อ่ะมามามาเอาอ่ะโชว์โชว์โชว์เดินเดินเลย ต้องต้องคอยตั้งกล้องไว้นะคะ พอน้องกำลังฝึกเดินอ่ะเดินอุ้ยน้องสามสี่ห้าหก หกแล้วเร็วเร็ว มาอีกแล้วเจ็ดแปดเก้าโอ้โหเก่ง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 มากเลยอันนี้รางวัลรางวัลเด็กเก่ง อ่ะ ว่า ทูครับสี่ ไม่ได้อ่ะหันไปหันไป เดี๋ยวแม่จะมีรางวัลให้เด็กเก่งนะครับ อ่ะน้องถือก่อน นะอ่ะ กำลังสนใจ อุ้ย ดึงของแม่ขาดหมดเลย น่ะ ไม่เอาครับ เบี่ยงเบนจุดสนใจแล้วค่ะ no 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 ไม่เอาครับขาดหมดเลยเห็นไหมครับ ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาเอารางวัลมาให้เด็กเก่งเดี๋ยวน้องนั่งก่อนน้องนั่งก่อน ครับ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  โอ้ก็มีตัวนี้ อุบลละหนาวแล้วนะครับนะลูกเนาะ ป้า อ้ามอ่ะชมพัฒนาการน้องไปก่อนนะคะอ่ะทางนี้สิลูกทางนี้อ่ะแม่ไม่อยากเดินข้ามกล้องอ่ะสิใครใครโอ้ยเก่งแล้วก็เดินทุกพัดทุกเป๋มาแล้วอ่ะอ่าน้องน้องน้องคุยกับกล้องไปก่อนเร็ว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 อ่ะแน่แน่แน่ครับ นี่แผ่นดินแผ่นดินครับมามุมนี้มุมนี้เร็วเขามองไม่เห็นเด็กเร็วเร็วเร็วเด่นเด่นจะจะมารางวัลคนเก่งมาเอานี่มาอันนี้คือวิตามินซีนะคะหกสิบมิลลิกรัมเด็กหนึ่งขวบทานได้นะคะป้องกันหวัดใช่ไหมครับเมื่อวานทานส้มเอออ่ะอ่ะนี่มินซีมามาเดินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหอ่ะโชว์โชว์นี่ดูน้องดินน้องดินดูนะคะเขาจะหยิบเข้าปากได้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะฝึกทานเองอ้ามตบมือตบมือทำยังไงตบมือครับอืมโอ้ใจอินดี้นะมองไม่เห็นตบมือก่อนตบมือก่อนครับตบมือตบมือก่อนเออตบมืออ่ะขับรถทำยังไงบื้นบื้นเนอะพอละวันนี้กินไปหลายเม็ดแล้วพอแล้วครับอืมไม่ควรเกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะฮะอ่ะนี่ไงอ่ะวินซีอ้ำนานตบมือตบมือตบมือครับน้องอืมตบมือให้ตัวเองแล้วตัวเองทำเก่งแล้วตบมืออืมใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องน้องพาขวัญน้องแผ่นดินจ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะชมคลิปน่ารักน่ารักพัฒนาการของเด็กครับผมดูครับอันนี้เป็นหมวกที่พาขวัญตอนเด็กนะคะดูนะคะว่าแผ่นดินจะใส่น่ารักขนาดไหนฮ่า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 อ่ะดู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 แผ่นดิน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 น่ารักไหมครับเดี๋ยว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 ถอดออกหมดเลยเอามาดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆสิดูใกล้ๆสิดูสิมันจะน่ารักไหมหรือมันจะน่าตีอ่ะดึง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 นี่นี่ดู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 อย่าดึงอย่าดึงเนี่ยดูนะคะนั่นนั่นนั่นดินดินดูดินดินน่ารักไหมครับอันน่ารักไหมครับอันน่ารักไหมครับน่ารักไหมครับมาขับรถบืนๆก่อน อืมอืม เอาขับรถบึนบึนเร็ว เอาขับรถโชว์หน่อย บึนบึนเออมาบึนบึนแล้วแล้วแล้ว บึนบึน อืม แน่เอาดึงออกซะละอ่ะ คงรำคาญ อุบลละหนาวแล้วนะคะทุ่งนาผมลมแรงมากเลยอืม ต้องตั้งกล้องดูนะคะไม่งั้น จับภาพไม่ทัน อุ้ยเอาเดินเอาเอาเอาโอ้ย เก่งมากเลยตบมือตบมือให้คนเก่ง ทุกครับอืม อืม เอาดูดูดู เก่งแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นั่นแน่ปีนได้แล้วอ่ะตบมือ ตบมือครับตบมือด้วย ตบมือให้ตัวเองนะตัวเองเก่ง อ่ะเดี๋ยวแม่เปิด ม่านให้มันมัน จะได้มีลมเข้ามาหรอก อ๋อ จะได้มีลมเข้ามานะลูกเนาะ จะได้ไม่ร้อนอบอ้าว แต่ว่าข้างนอกหนาวแห้งเลยค่ะเด้อ ลมพัดเปิดเลยมาเลย ไงกรุบเลยลงละเนาะ เออ เจอเจอเจอยิ้มหวาน ลืมยังยิ้มหวานนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ใหม่นะคะอ่ะโชว์โชว์อ่ะยืนยืนอ่ะเดินมาเดินมา อุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเจอ อ่ะโชว์เดินอ่ะลุกขึ้นอ่ะ แน่ อืม อืมน่ะเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ ได้หลายท่าแล้วค่ะ เอ้ยเก่งแล้วครับดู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 เมื่อก่อนยังขา ป่ายบ้านเป็นเดี๋ยวนี้อ่ะเลยเก่งอ่ะขับรถบึนๆเลย อ่ะ อ่ะบึนบึน เอออืม บึนบึนที่ลูกบึนบึนครับ เว้ย กินอะไรอิ่มจังอ่ะมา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 ลูกมา เดี๋ยวจะลองให้เขาเดินมาทางนี้นะคะ ครับ อ่ะมา มามามา มามา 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 มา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  ไหน อ่ะใครอยู่ในกล้อง ใครอยู่ในกล้องครับ น่ะ หัวเม่งๆเลย มันเหมือนกันเลยไหม เหมือนกันไหมครับอืม อุ้ย อุ้ย โลท่าไหนดี ท่าไหนดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย ฮ่า เว้ยแม่ก็นึกว่าจะเดินโชว์ อืมอืม อืมไปไปไป เดี๋ยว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 ทรงตัวก่อนลูก ไม่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามา มา เดินมา มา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  มามา ไม่ได้ขี้โกง ขี้โกงแบบนี้ขี้โกง ไม่เอาเดินมา โอ้ยเอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเออเอามา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เร็ว โอ้ยมันมันหนักตูดจังโอ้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  โอ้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 เก่งมากเลยครับ อืมต้องชื่นใจอ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน อ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ อ่ะทุกครับก่อนทุกครับทุกครับทำอย่างนี้แผ่นดินครับ เอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมอาหมูน้อยเออ เอออ่ะตบมืออ่ะตบมือตบมือตบมือ โอเคแค่นี้ก่อนครับ โอ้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  อ่ะโอเค